And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
อ้าวเฮ้ย ใครที่เข้าเกมตอนเช้ามาตกกระจายนะครับผม Additional Maintenance ใครที่ดูคลิปนี้แล้วกดเข้าเกมไม่ได้ ใครที่รอเปิดแพ็คเมาส์ดีนี่แล้วเซิร์ฟปิดนะครับผมฟังดีๆนะจ๊ะ ลาอูบิสเคอร์เลอร์แต่ในแอปเนี่ยน่าจะ bug นะฮะ Visionary Part for Test นะครับผมแต่ในหน้าเพจเนี่ยแกะว่าเป็นบิสเคอร์เลอร์นะครับ หนึ่งร้อยหก เนมาสายพิวฮะ Acceleration Burst กับ Momentum Dribbling การ์ดทีมชาติของเนมาเนเน่อีกร่างหนึ่งนะครับกับร่าง Hole Player และพระเอกของแพ็คนี้นะครับเปาโลเมาดินี่กองหลังสายบัคเซนเตอร์ อัพสายเซนเตอร์ไส้ใน หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบ เป็นตัวที่หลายคนอยากได้มากที่สุดในแพ็คนี้ Fortes ไอ L Ford นะครับผมสกิลพิเศษในแอปน่าจะบั๊กอยู่เช่นกันนะครับแต่ทว่าความฝันก็ต้องชะงักไว้ก่อนเพราะว่าใครที่เด้งเห็นประกาศนี้นะครับผมแปลให้ฟังตรงตัวก่อนแล้วกันนะครับ Additional Maintenance ครับผมปิดปรับปรุงเพิ่มเติมเวลาตามประเทศไทยครับ เก้านาฬิกา เก้าโมงเช้าวันนี้ สองชั่วโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะครับผมการให้บริการทางการเล่นออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยเข้าไปดูทีมของเราไม่สามารถทำได้นะครับสามารถเล่นได้แค่ออฟไลน์เช่น Authentic Match นะครับทีมที่เกมมีให้นะฮะเหมือนกับเกมปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์วันพฤหัสเลยนะครับ Exhibition Mode Authentic Mode แค่นั้นเองนะครับเกมจะกลับมาให้เปิดเมื่อการปิดปรับปรุงเสร็จสิ้นแล้วนะครับโปรดทราบระยะเวลาในการปิดปรับปรุงอาจมีการขยายถ้าจำเป็นนะครับข้อความมีแค่นี้นะครับผมขอบคุณสำหรับความเข้าใจนี่ไม่ได้บอกว่าจะปิดเรื่องอะไรนะครับผมทำไมถึงปิดฉุกเฉินวันจันทร์นี้แบบนี้นะครับถ้าเราย้อนมาดู issue หรือว่าดูปัญหาที่ประกาศก่อนหน้านี้นะฮะก็จะมีเรื่องเดียวนะฮะเรื่องของการยิงการยิงประตูที่ส่งคำสั่งและมีปัญหานะครับผมสำหรับคนที่ชินกับการกดยิงแล้วปล่อยนิ้วปล่อยอนาล็อกมือซ้ายนะที่ทิศทางควบคุมลูกบอลนะครับผมก็จะเจอปัญหาว่ายิง Blitz Curler ไม่ติดยิง stunning ตรงตัวนะครับตามที่เราได้เคยทำคลิปไปแล้วนะครับผมแต่สำหรับคนที่ไม่มีปัญหานี้ก็เพราะว่าคุณไม่เคยยกนิ้วตั้งแต่แรกอยู่แล้วเหมือนผมอะผมก็ไม่ค่อยยกนิ้วอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่เคยเจอปัญหานะครับก็ไม่รู้ว่าพี่โคจะแก้ปัญหาเรื่องนี้หรือเปล่าไม่รู้ว่าพี่โคจะมองปัญหานี้เนี่ยเป็นปัญหาเร่งด่วนที่ต้องแก้ไขหรือเปล่าปกติแล้วเนี่ยถ้าจะปิดปรับปรุงฉุกเฉินอะไรแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหาที่เร่งด่วนต้องแก้ไขแบบให้เร็วที่สุดนะครับแต่ถ้ามันแบบ critical แบบว่าส่งผลกระทบรุนแรงมากๆต่อระบบเกมเนี่ยเขาจะปิดทันทีเลยนะเช่นเกมบั๊กเล่นไม่ได้เลยการแสดงผลผิดเพี้ยนแบบส่งผลต่อภาพลักษณ์กับเกมอย่างมากเลยหรือส่งผลเสียกับผู้เล่นหรือระบบเกมรุนแรงเนี่ยเขาจะปิดทันทีเขาจะไม่รอเวลาเลยนะฮะพอทราบปุ๊บปิดทันทีนะก็เหตุการณ์แบบนี้มักจะเกิดขึ้นในช่วงวันพฤหัสบดีหรือว่าปิดปรับปรุงใหญ่นะครับผมพอเปิดเกมไปปุ๊บประมาณแป๊บหนึ่งเนี่ยพอรู้ปัญหาปุ๊บปิดต่อทันทีเลยอันนั้นน่ะคือแบบ critical เลยนะครับผมแต่อันเนี้ยน่าจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับอาจจะไม่ได้เร่งด่วนแบบร้ายแรงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าปิดเก้าโมงเช้าก็เป็นเวลาที่แพ็คใหม่กำลังจะมานะครับแสดงว่าไม่ได้ร้ายแรงแบบที่สุดนะครับแต่ว่า ก็สำคัญระดับหนึ่งเลยเพราะว่าไม่ต้องรอวันพฤหัสนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นปัญหาทั่วๆไปเนี่ยก็จะรอแก้ไขในวันพฤหัสบดีแสดงว่าในการปิดรอบนี้เนี่ยก็สำคัญระดับหนึ่งนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ฉุกเฉินแบบต้องปิดทันทีไม่งั้นปิดนานแล้วนะคือไอ้ไอ้ไอ้ปัญหาเนี่ยนะผมไม่รู้ว่าพี่โคมองว่าเป็นปัญหาใหญ่หรือเปล่านะครับเขาบอกว่าเขาจะแก้ไขในการปิดปรับปรุงอัปเดตครั้งหน้า upcoming update นะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่าปรับปรุงรอบนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยจะแก้ไขเรื่องของการยิงประตูหรือเปล่านะครับเพราะว่าในปัญหาไอในในข้อความที่จะปิดปรับปรุงเนี่ยไม่ได้บอกนะว่าจะแก้เรื่องอะไรนะครับแต่ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับผมที่จะแก้เรื่องของการการยิงประตูนะครับแต่ถ้าปัญหาที่นอกเหนือจากไม่ได้ประกาศนี้ไม่ได้หมายความไม่ไม่มีนะเออเช่นปัญหาการเล่นออนไลน์ปัญหาที่คุณคิดว่าคุณเจอแต่คนอื่นไม่พูดถึงนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะบางทีเกมไม่ประกาศคนอื่นไม่พูดถึงไม่ได้หมายความว่าไม่มีนะฮะก็ต้องเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงว่าเกมจะแก้เรื่องนั้นหรือเปล่าเรื่องของการยิงประตูหรือว่าแก้เรื่องอื่นด้วยนะครับแต่ที่สำคัญอย่าไปแก้เรื่องแพ็คนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเปิดมาปุ๊บอ้าวแพ็ควันจันทร์เปลี่ยนเงี้ยนะเฮ้ยอันนี้ต้องเผื่อใจไว้ก่อนนะทุกคนผมบอกอย่างนี้ก่อนนะครับผมว่าข้อมูลที่เราแชร์แชร์กันเนี่ยข้อมูลเกี่ยวกับแพ็คใหม่วันจันทร์เนี่ยมันไม่ใช่ข้อมูลที่เป็นทางการจากตัวเกมนะผมบอกก่อนนะเผื่อบางคนไม่รู้นะครับผมอันนี้ก็เป็นการที่แอปขุดข้อมูลเขามีการขุดข้อมูลออกมาแล้วก็ทำออกมาเป็นรูปแบบที่เราเข้าใจแล้วก็ส่วนใหญ่มันก็จะตรงเพราะว่ามันเป็นการเอา patch มาจากวันพฤหัสไฟล์วันพฤหัสมาแกะข้อมูลอีกทีนึงแต่ในเมื่อไม่ได้เป็นข้อมูลจากทางตัวเกมโดยตรงแบบนี้อันนี้คือไม่ใช่ข้อมูลจากทางตัวเกมโดยตรงนะมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอมันเคยมีครั้งหนึ่งที่แพ็ควันจันทร์ขุดข้อมูลออกมาแล้วพอสุดท้ายวันพฤหัสบดีเอ้ยวันวันจันทร์นะไม่ใช่นะครับอย่างเช่นแพ็คเมสซี่ถ้าจำไม่ผิดนะ สองสาม ปีก่อนนะแต่ก็นานๆเกิดขึ้นครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าแพ็ควันจันทร์ที่หลุดออกมาวันพฤหัสเนี่ยเพราะว่าพี่โคได้มีการวางแผนไว้แล้วว่าวันจันทร์นี้จะเป็นอะไรวันจันทร์นี้จะเป็นอะไรนะครับแต่แผนนั้นไม่ได้หมายความว่าจะถูกต้องเสมอไปถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับถูกปะเอาเป็นว่าจะแก้ไขบั๊กอะไรก็แก้ไปนะครับโปรดอย่าแก้ไขแพ็ค <laughs> อย่าเปลี่ยนแพ็คแล้วกันเพราะว่าหลายคนเติมทองรอแล้วหลายคนตั้งหน้าตั้งตาตั้งขี้ตาแหกขี้ตาจะมาเปิดแพ็คตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผมเนี่ยก็รอเก้าโมงเช้านะครับผมเพื่อจะมาดูของจริงแล้วก็เปิดตามล่ากันแต่ว่าในเมื่อมีประกาศแบบนี้นะฮะก็ต้องรอไปก่อนนะจ๊ะเก้าโมงเช้ายังไม่มานะใครที่เข้าเกมมาหรือว่าเข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมไม่ต้องตกใจทำไมเข้าเกมไม่ได้นะครับเกมปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ฉุกเฉินนะครับผมใครรอมาดินี่ก็รอไปก่อนจ้ะแต่ถ้าเกิดเกมเปิดมาปุ๊บข้อที่หนึ่งมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมคุณก็ต้องทราบไว้ว่าเกิดจากการเปลี่ยนแปลงการอัปเดตวันนี้นะครับเช่นแก้ไขบั๊กเรื่องของการยิงหรือเปล่านะครับเรื่องของแพ็คที่เปลี่ยนแปลงไปไหมนะอย่าเปลี่ยนนะจ๊ะถ้าเปลี่ยนก็เปิดเกิดจากการเปลี่ยนเอ่ออัปเดตรอบนี้แหละครับหรือว่าระบบออนไลน์แก้ไขเรื่องอื่นที่เราไม่ทราบมาก่อนแก้ไขเรื่องอื่นที่ไม่ได้ประกาศมาก่อนก็อาจจะเป็นไปได้นะครับโอเคครับประมาณนี้ฮะพักผ่อนให้เต็มที่นะครับพักเที่ยงค่อยเข้ามาดูก็ได้นะครับ หรือเกมอาจจะเปิดไวกว่านั้นก็ได้ หรือช้ากว่านั้นก็ได้นะครับผมก็มันก็ไม่ได้เป๊ะๆตรงตัวขนาดนั้นเสมอไปนะครับโอเคฮะใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับเดี๋ยวเกมเปิดเจอกันครับผม